วันนี้เทปนี้นะฮะใครที่แบบกำลังมองหารถยุโรปเตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องเบล
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ The W Auto Premium Used Car ค่ะ พี่บูมบอกเลยว่ารถที่นี่สวยๆ ทุกคัน แล้วก็เป็นระดับพรีเมียมด้วยค่ะ แต่ว่านอกจากที่พี่บูมเห็นด้วยสายตาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เบลได้ข่าวมาว่าที่นี่นะคะ ราคาต่ำล้านด้วยค่ะพี่บูมแล้วก็ปีไม่ลึกด้วยค่ะ
อย่างเราอยากจะขับเบนซ์ BM สักครั้งในชีวิตก็ไม่อยากได้รถเก่าขนาดนั้น
เดี๋ยววันนี้เราสองคนเบลกับพี่บูมนะคะ จะพาไปพบกับพี่ไรอันค่ะ จะมีรถที่มัน top form ขนาดไหนราคาดีขนาดไหนเดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุยกันก่อนเลยดีกว่าพี่ไรอันครับที่ร้าน
ครับ
The W Auto เราเนี่ยเราขายรถประเภทไหนฮะ
ก็หลักๆส่วนใหญ่ของเราจะขายรถยุโรปครับ หลักๆก็จะเน้นที่ Mercedes-Benz กับ BMW ครับ
อ๋อแต่ว่าแบรนด์อื่นๆที่เป็นรถยุโรปอย่างพวกมินิเลนโรเวอร์อะไรพวกนี้ก็มีใช่ไหม
ก็มี ครับ มีครับ
แล้ววันนี้ค่ะ พวกเราวันทูคามาถึงที่นี่มีรถราคาหลักแสนแนะนำบ้างไหมคะ
มีครับผมปกติแล้วเนี่ย
ว้าว
หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่ารถยุโรปเนี่ยจะราคาสูงใช่ไหมฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ทางเราก็จะมีรถยุโรปราคาที่จับต้องได้มาให้ลูกค้าเลือกมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มต้นที่คันแรกครับผมเรามีอยู่ 3 คันด้วยกันครับ เป็นซีรีส์1
ค่ะ
BMW 118i ครับ ราคา
อืม
สบายๆครับ 800,000 กว่า
อันนี้ปีอะไรทั่วปีลึกไหมพี่
ปี 17 กับปี 18 ครับ
โอ้
ตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะครับสำหรับใครที่มองหารถที่
ค่ะ
balance ขับดีๆ วิ่งสบายๆ แล้วก็ราคาดีๆ ต้อง 3 คันนี้เลยครับ
ผมว่ามันใช้ในเมืองก็เหมาะ
ใช่ครับ
นะจริงๆไซส์แบบผมว่าก็ใกล้เคียงยาริสอยู่นะแต่นี่คือ
อืม
BM ไง
นี่คือ BMW
มันก็อีก feel นึงนะมีแบบขยับขึ้นมาอีกนิดนึงไหม
เรามี X1 ตัว E84
แต่ต่ำล้านเหมือนกันเหรอ
อืม
ต่ำล้าน
แต่คือนี่คือไม่แสนกว่า
ใช่ครับ
ไม่ทะลุ200,000ผมเข้าใจ
ไม่ครับไม่
อืม
ถูกใช่ไหม
ไม่ครับ
ทำไมพี่บูมถามเรื่องไมค์อ่ะที่นี่เขาขึ้นชื่อเหรอ
แน่นอนครับของเรารถที่โชว์รูมเราทุกคันเนี่ยรับประกันว่าเป็นเลขไมล์แท้
อ๋อ
ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อน
อืม
เน้นเลยครับเน้น
ค่ะ BMW เยอะขนาดนี้แล้วนะคะ แต่อยากทราบว่าไหน ๆ ก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเป็น premium used car นอกจาก BMW แล้วมีรถเบนซ์แนะนำบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ
โอ้โห เยอะขนาดไหนคะ
มีเรามีอยากได้รุ่นไหนบอกผมได้ครับ
โอเค
ชม
สักคันหนึ่งขอชมสักคันหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยครับ
อ่ะ
ได้เลยค่ะ
แนะนำคันนี้เลยนะครับ Benz C 200 CGI Blue Efficiency ตัวนี้เป็นโฉม facelift แล้วนะครับ ราคา 400,000 นิดๆ
หา
400,000 กว่าเฮ้ยผมขับเบนซ์ได้แล้วเหรอ
ไม่ถึง 5 ไม่ถึง 5
นี่จัดไฟแนนซ์มานี่ยอดผ่อน10,000เดียวเองมั้งเนี่ย
โอ้โห 9,000
จริงป่ะ
สบายสบายพี่
9,000
เฮ้ยเรามีปัญญาขับเบนซ์แล้วนะคุณเบล
บูม ได้เลยเออ
เห็นไหมฮะออกใหม่นี่น่าจะ 2-3 ล้านไหมพี่
มี
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ถ้าเกิดเป็นไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้หน่อย
S Class ต่ำล้านเรามีนะครับ
พี่
เฮ้ย
S ออกใหม่ผมจำได้ว่า
7 ล้านครับ
โอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ย
บอกราคาก่อนเลยต่ำล้านนี่เท่าไหร่800,000 900,000อย่างนี้ป่ะพี่
4 ปลายปลาย
ฮะ
400,000 ปลายปลาย
เดี๋ยวเราพูดถึง S Class อยู่นะ
เราพูดถึง S Class ครับ
เป็นตัวไหนเนี่ย
ฟังไม่ผิดฟังไม่ผิด
เป็น S อะไรขอโทษที
S 300 Long Wheelbase
เออ
Long wheelbase ด้วย
ครับ เราทำพร้อมให้ลูกค้าได้พร้อมใช้เลยฮะ
ใช่ค่ะพี่บูมสวยจนน่าจับจ้องเลยนะคะ แต่ว่านอกจากน่าจับจ้องนอกจากน่าจับจองแล้วเนี่ยเบลอยากรู้รถสปอร์ตค่ะ มีรถสปอร์ตแนะนำบ้างไหมคะคันนี้ยังไงคะ
คันนี้คือ C180 คูเป้ AMG ครับตัวท็อป
โอ้ AMG เฮ้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
น้องเบลอันนี้ตัวท็อปนะ
ค่ะ
ปี
AMG
ยังไงพี่บุ๊ค
2012 ไม่ถึงแสน
ไม่ต่ำแสนด้วย
ใช่ครับ
ปีอะไรนะขออีกที
2012 ครับ
โหแล้วได้ตัวท็อปด้วยนะฮะแล้วอย่างคันนี้ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม
คันนี้ก็ราคาดีครับผมต่ำล้านเหมือนกัน
เฮ้ยโอเคเลย
และที่สำคัญคือของรถของเราที่โชว์รูมเนี่ยคือรถสภาพดีไมล์แท้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้รถที่แบบราคาต่ำล้านเบนซ์
ค่ะ
BM เนี่ยจับต้องได้
มาพูดถึงเรื่องของโปรโมชั่นบ้างดีกว่าค่ะหลายๆคนอยากรู้แล้วค่ะ
ครับ รับประกัน warranty สูงสุดนะครับถึง 3 ปี ต่อมาก็คือดูแลดอกเบี้ยพิเศษนะครับสูงสุดถึง 1.99% ข้อ
อืม
3 นะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองทางเรามีการดูแลให้กับลูกค้านะครับ
อืม
10,000 กิโล ต่อมาก็คือเรามีรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมยังมีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรฮะ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
แล้วนอกจากอัตราดอกเบี้ยดีแบบนี้โปรโมชั่นดีแบบนี้แล้วการเตรียมตัวก่อนการส่งมอบล่ะคะ service ลูกค้ายังไงบ้าง
เป็นส่วนที่เป็นเรื่องสำคัญที่ทางโชว์รูมเราเนี่ยดูแลเรื่องนี้ครับเพราะลูกค้าจะคิดว่าการที่ก่อนจะส่งมอบเนี่ยเรามีการตรวจ PDI ให้กับลูกค้าทั้งหลายส่วนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทุกๆระบบทั้งเรื่องระบบเครื่องเกียร์ ECU ระบบเพลาขับระบบไฟต่างๆนะครับระบบเบรกระบบแบตเตอรี่ทุกอย่างเราจะมีการ
ครับ
test รอบสั้นรอบยาวครับให้กับลูกค้าว่าก่อนจะส่งมอบเนี่ยทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่าเรายังทำสปานะครับทั้งภายนอกและภายในในการขัดเคลือบสีเพื่อดึงสีให้ขึ้นมาแล้วก็ก่อนที่เราจะส่งมอบไปกับลูกค้าเรายังทำการดูแลเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้าด้วยครับ
อืม โอ้โฮเรียกว่า one stop service เลยนะพี่บูม
คือแบบครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องการใช้งานก็คือเรื่องของเหลวนะฮะรวมไปถึงพวกความสะอาด
อืม ค่ะ ใช่ค่ะสมกับคำว่าพรีเมียมขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ค่ะอยากจะติดต่อเข้ามาค่ะที่นี่อยู่ที่ไหน
ก็โชว์รูม The W Auto Premium Used Car ของเรานะครับตั้งอยู่ถนนรามคำแหงหัวหมากนะครับอยู่ระหว่างซอยหัวหมาก 16 กับซอย 18 นะครับ
ค่อนข้างจะมาง่ายนะมาจากศรีนครินทร์ได้มาจากรามคำแหงได้มาจากลาดพร้าวเลียบด่วนมาได้หลายทางเลย
ครับ ใช่
สะดวกเนาะค่ะ
นะครับผมส่วนช่องทางต่างๆเดี๋ยวขึ้นให้ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับใครสนใจก็อยากจะดูรถ Premium Used Car ไม่ว่าจะราคาต่ำล้านหรือล้าน2ล้านผมว่าที่นี่มีอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครบทุกราคาครบทุกความต้องการก็แวะมาได้ที่ The W Auto ละกันวันนี้ขอบคุณพี่ไรอันมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ